สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยของวันที่ 17 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับผลของเมื่อวานเนาะดูแอดให้รูดไปที่ 6 เนาะพี่ๆจ๋า 6 ไม่มาสักตัวเลยนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะตัวที่มาก็จะมาในเด่น อันนี้เนาะเด่น1นะคะ มาในรอบเฉพาะกิจนะคะสำหรับเด่น1เด่น1มาในรอบปกติ เด่น8มาในรอบพิเศษนะคะ มาแค่เด่นนะคะรอบนี้มาแค่เด่นนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ช่วงนี้แอดก็หลุดบ้างเข้าบ้างนะคะ ไม่ปังเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางเนาะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดต้องเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วแหละยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะตามกันต่อนะคะกับแนวทางของวันที่ 17 เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะพี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เนาะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ มาดูตัวเด่นของวันนี้เนาะพี่ๆจ๋าแอดให้เด่นไปที่3นะคะ6แล้วก็8นะคะสายวิ่งสายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดแอดให้รูดไปที่8เนาะตัวรองลงมาก็คือ6เนาะถ้าใครไม่ชอบ8ก็นำ6ไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ8ตัวที่แอดให้นะคะ ก็จะให้ไปที่80 82 84 85นะคะ85 86แล้วก็89นะคะสำหรับ8แอดให้รูดไปเน้นไปที่6คู่นะใครชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะคะพี่ๆจ๋าแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปเนาะทีนี้เดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมนะคะ ชุดที่เป็นตารางตัวเด่นนะคะ เห็นไหมเนาะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะ รุ่นที่4น้อยตั้งแต่รอบแรกเลย ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP นะคะ ตามกันต่อที่สูตรมัดรวมเนาะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวดูผลสรุปไปทีละชุดทีละสูตรนะคะสำหรับในชุดนี้ แอดให้เด่นไปที่ 6 กับ 1สำหรับ 6 นั้นตัดออกไปเลย 6 ไม่มานะคะพี่ๆจ๋าส่วนเด่นที่ 1 นะคะเด่นที่ 1 มาใน 17 นะคะแอดเน้นไปที่ 17 มาในรอบแรกนะคะ สำหรับในรอบพิเศษเนาะ754 นะคะ54 แอดหลุดไปล่าง 87 87 หลุดไปเช่นกันนะคะในรอบปกตินะคะ621 นะคะ6มา2มา1มานะคะตัวที่แอดจับคู่ให้ไปที่ 1 2 ตารางมา 3 ตัว ล่าง 57 แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะตัวจับคู่ไปเข้าตารางตัวเด่นนะคะ ในรอบ VIP นะคะ797 ล่าง 19 นะคะ ก็มาตัวกลับหัวเนาะพี่ๆจ๋าไปเข้าตารางนะคะสำหรับ 19 แล้วก็ 97 นะคะไปเข้าตารางตัวเด่นอ่ะตัวที่แอดจับคู่ก็จะมาแค่ เฉพาะกิจแล้วก็ในรอบปกติเนาะนอกนั้นหลุดนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ด้วยนะแอดเขาพยายามทำเต็มที่แล้วนะคะพี่ๆจ๋าก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เข้าก็ไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นเนาะพอเน้นรอบแรกก็ไม่ค่อยมีคน เสี่ยงโชคใน รอบแรกเท่าไหร่นะคะ อ่ะไปตามกันต่อนะคะกับแนวทางฮานอย สูตรมัดรวมนะคะ สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะ สำหรับตารางตัวเด่นแอดให้เด่นไปที่2 8แล้วก็6นะคะ6หรือ9 4 5 3นะคะพี่ๆจ๋า4 5 3นะคะ สำหรับเด่น แอดให้เด่นไปที่8นะคะ เด่นไปที่8แล้วก็6มาดูกันว่า8มีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับ8นั้นแอดให้ไปที่80 82 84แล้วก็86นะคะ สำหรับ6นั้นให้ไปที่61 62 64 65นะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวที่ แอดให้เป็นชุดกันนะคะให้เป็นชุดกันแอดให้ไปที่30นะคะ92 12 13 นะคะสำหรับสายเบิ้ลตัวที่แอดมีมาเพิ่มก็คือ 33 นะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวที่แอดเน้นไปที่ 6 คู่นะคะ อันนี้ให้ไปที่ 33 เนาะสำหรับสายเบิ้ลนะคะ ตัวที่แอดเน้นในเด่น 8 แล้วก็เด่น 6 นะคะสำหรับเด่น 8 แอดเน้นไปที่ 82 นะคะ 86 ส่วน6 นั้นนะคะแอดเน้นไปที่ 62 แล้วก็ 65 สำหรับ 65 อย่าลืมกลับหัวเป็น 95 ด้วยเด้อสำหรับท่านที่ไม่ชอบ 6 ก็กลับนะ เพราะว่า 95 แอดคำนวณออกมาก็มีนะคะ 30 92 นะคะพี่ๆจ๋าเน้นไปทั้ง 92 ทั้ง 62 เนาะแอดกลับหัวให้แล้วนะคะ ขออนุญาตกลับหัวตัวนี้ให้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางฮานอยนะพี่ๆจ๋า เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้าไม่หลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ